สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงของใหม่นำเสนอกันจ้า ตัวนี้เลยผานยกร่องของใหม่จากค่าย LCS ใครใช้ก็ง่าย ใครใช้ก็รวยนะคะ ตัวนี้เป็นผานยกร่องใบ ยี่สิบสอง นิ้วของใหม่จากค่าย LCS นะคะ สินค้าใหม่สินค้าคุณภาพจาก LCS ค่ะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะสำหรับผานยกร่องใบ ยี่สิบสอง นิ้ว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับผานยกร่องนะคะ นี่ค่ะ ของใหม่จากค่าย LCS นะคะ ราคาไม่แพงนะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ มีบริการจัดส่งด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ